มากินข้าว อยู่ในสวนส้มผมน้อย ข้าวยังไม่ได้แดกเลย แดกข้าวก่อน นี่ โอ้โห สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้ง นี่ไง แจ๋วเลย หวานเจี๊ยบ ส้มเมืองฝาง แดกข้าวก่อน ก่อนจะขโมยคนอื่น ผักนอก น้ำพริก แดกข้าวทั้งชีวิต ควายจีนะ เจอกันวันเนี้ย นี่ไง โอ้โห ชีวิตของแท้ นี่ น้ำพริกโบราณ โอ้ รีบไป ทุกอย่างไม่มีอะไร มีเพียงแค่เท่านี้ มีกินแค่เท่านี้ คนหาเช้ากินค่ำก็แบบนี้ ผักนอก นอกไป เราไม่ได้นอกใจ แต่เรากินผักนอกเฉย อยู่ในสวนส้มเว้ย เจาะเข้าไป โอ้โห ร่วงเลยไงอะ นึกว่าเจ้าที่อยากกินวะ กูแดกไปแล้ว ขออภัยด้วยนะ ลืม เรายังไม่ได้กิน ยังอมอยู่ คิดว่าคงไม่ว่ากัน ให้แดกเนื้อก่อน อยากกินน้ำพริกอะ ไป หนังควายนี่ไม่ให้นะ มันของโปรดไง ไป เจ้าที่เจ้าทาง ไปยุ่งกันเนอะ ให้กินก็ดีละ บุญละ มึงช่วยอะไรกู อันนี้ต้องช่วยนะ ให้แดกเนี่ย ไป สุดยอด สุดยอด แจ๋วเลยเว้ย สายน้ำผึ้งเมืองฝาง โชว์หน่อย ถอย เห็นไหม นี่เบอร์อะไรวะ เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 5 เบอร์ 6 ทำไมมันเหม็นวะ ไป ไม่ดีแล้ว เหม็นนิดหน่อย สวนนี้บอกไม่ได้ เดี๋ยวผมโดน อย่าถามนะ ว่าสวนชื่ออะไร สวนเมืองฝาง จบ เดี๋ยวปัญหาตามมาทีหลังให้ยุ่งวะ ไม่บอก รู้แต่เมืองฝาง เข้าใจไหม FC อย่าดราม่ากันนะ ให้อภัยกันบ้าง มีหน้าที่ดูอย่างเดียวก็ดู กดหัวใจมาด้วย ไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียว เนี่ย นิ้วโป้งอ่ะ เข้าใจไหม โป้ง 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 โอ้โธ่ ของแท้นะเว้ย เก็บหลักฐานไว้ก่อน โอ้โห นี่ พิเศษ เจ้าเต้กินเร็วๆ นะ จะต้องเก็บหลักฐานไว้ ผักนอก ผักนอก ภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ผักอะไรไม่รู้ เหนียวอะ เอ้ย หนังควายนั่นกินจ้าป่ะ มันเหนียววะ สวย เบอร์ 5 เบอร์ 6 4 ไม่มี เวลานั้นมันเปลี่ยนตลอดว่ะ ทีแรกมันจะออกหน้าจอข้างล่างไง หมายว่าผมไปกดอะไรมั่วก็ไม่รู้ มาออกข้างบนอีก บอกแล้วคลิปที่แล้วหาที่ไหนไม่รู้เลย คนเมืองฝางกิ๋นข้าวง่ายพี่น้อง ใครโสดติดต่อมาได้ <laughs> บังคับ บังคับอีก ไม่มีใครสนใจก็ไม่เป็นไร เราเกิดมาเพื่อตัวเอง ดูแลตัวเองได้ เราต้องดูแลลูกนะ ลูกมี โสดลูกติดสองคน ลูกพ่อทิ้งได้ไง แต่ไม่รู้ลูกมันจะทิ้งเฮาก่อ แก่ขึ้นมามันก็เลี้ยงก่อ ถ้าบ่เลี้ยงก็ไม่เป็นไร ไอ้เรื่องตายเรื่องง่าย อายะ แก่มาก็ถ้าลูกได้งานมีงานดีก็ ปีละสองกระสอบข้าวพอละ เงินไม่ต้องเอามา เอาข้าวอย่างเดียว กับข้าวกิ๋นพริกกิ๋นผักเนี่ย ปลูกเองได้ หาได้ มีแต่ข้าวหาบ่ได้ไปหน่อย มันบ่ใจ้เหมือนผัก ผักมันหาต๋ามหนองต๋ามน้ำต๋ามฮิมฮั้วมันก็มีหมดละ แม่นก่อ ง่ายๆ ชีวิตคนละ เกิดชาตินี้นะ ชดใช้กรรมไปก่อนนะพี่น้องนะ ชดใช้กรรมให้มันหมดไป หรือว่าชาติก่อนเนาะ <coughs> เกยเยียะคนอื่นเนาะ มาเกยละคนอื่นก็บ่ฮู้นะ ชาตินี้มาโดน แต่อย่าทำผิดต่อไปนะ ชาติเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย เวรกรรมตามทัน แต่ก็ดูหน้าไว้ ฟังเอาไว้ อันนี้มันของแท้ ไม่ใช่ของปลอม ไม่ยอมออกแล้ว หนังควายเนาะ สำลักวะ สำลักของหนังควายนะมั้ง โอ้โห ไม่ไหววะ จะแวะ แวะ โอ้โห กินนักง่าวนัก พอ พอ เดี๋ยวค่อยล้าง กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง มันที่เหลือก็เก็บไว้ อย่าทิ้งมัน เมื่อเราลำบาก เราต้องพึ่งพามันอีก เก็บไว้ เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้ตายเหงาทรวง ไม่หากุ๊กกิ๊กคู่ควง เดี๋ยวจะร่วงวัยหายเป็นบ้า เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้า แต่งงานอย่าเสียเถอะ เราอยู่ว่างเปล่าไม่มีอะไร เป็นโสดทำไม โสดตลอด ไป นี่ สวนส้ม ของแท้ ไปเว้ย เนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ตะกร้า หนูแดง ชีวิตหาเช้ากินค่ำก็แบบนี้พี่น้อง เราเกิดมาเราไม่ได้เกิดบนเงิน บนกองเงินกองทอง เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ใช้แรงตัวเอง โอเค คลิปหน้าได้เจอกัน เอ๊ะ เนี่ย 200 กว่าไร่ ปู้น ติดเขานู่น โอเค